สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกไม้หน้าบ้านจ้ะ ที่มันโดนลูกเห็บเนาะ มันไม่หักจ้ะแต่ว่าใบขาดเห็นไหม ดอกโบตั๋นหอมหอม เนาะ แมลงแมลงกินดอกไม้ <laughs> ตัวยังใหญ่เลยดู โอ้ดอกไอ้มะลิก็จะบานแล้วเนาะนั่นเนาะ โอ้ฝนจะมาแล้วพี่น้องถ้าฝนมาดอกโบตั๋นก็ ร่วงก็หักจ้ะ เนาะโอ้โอ้แมลงตัวยังใหญ่ จะหักเลยนี่ มันเป็นแบบนี้ทุกปีแหละจ้ะ ช่วงดอกโบตั๋นบานฝนฝนจะ ตกเนาะ ฝนตกแล้วมันก็จะหักจ้ะเพราะว่าน้ำเขาไปขังในดอกนี่เนาะ น้ำเขาไปขังในดอกแล้วก็หักจ้ะ หอมหอมเนาะ หอมมากเลย ดูแมลงตัวใหญ่ๆดู <laughs> นี่นี่ก็นี่ก็บานแล้วนี่นี่เนี่ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เดี๋ยวดูหน้าบ้านนิดนึงเนาะแล้วก็ แล้วก็ เข้าบ้านจ้ะเพราะว่าฝนตก <laughs> เราจะมาถ่ายตั้งแต่ต้น กลางวันเราจะไม่วางเนาะ โดนลูกเห็บดูว่าใบไม่สวยเลยเนาะใบขาดขาดเนาะเนี่ย ดกมากแล้วก็กำลังจะล่มจากฝนเนาะ ลงลงคลิปที่ว่ามีลูกเห็บตกให้ดูแล้วเนาะที่ลูกใหญ่ๆอ่ะ ดูว่าโอ้ยหักแต่ได้เนาะ ยังไม่หักยังไม่หักแค่ แค่ไอ้มันนักน้ำเนาะ โอ้กำลังบานเป็นงี้ทุกปีเลยแต่ได้เนาะ ปีไหนที่แรงๆนั่นแหละมันไม่หัก <laughs> เนาะ แต่ว่าไม่ค่อยมีดอกแรงๆแบบสนมาก ช่วงโบตั๋นบานนี่จะ แบบ ไงล่ะจะมีฝนบ่อยอะเนาะ โอ้ยเสียดายดูอะดูใบดูนี่ นี่ถ้าฝนมาแรงๆก็หักจะดอกเนาะ โอ้ยใบก็ขาดจากลูกเห็บดูอะ กระลุ่งกระลิ่ง <laughs> ป้าเข้าบ้านฝนตกจ้ะ มืดตื้อ โอเคจ้ะพี่น้องพาชม สวนหน้าบ้านนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจะมาชมสวนด้วยกันจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า